เราถือตุ๊กตาตัวใหญ่เกินไป แล้วก็สลับกันถือเพราะว่า มันหนักมาก ขอโทษนะ ขอโทษคนที่จะได้รับของเราไป ให้พี่นนท์หาที่จอดรถ ตอนนี้ก็คือนำทางไป ยังไม่แน่ใจว่าคือตึกไหนนะคะ มาครั้งแรก เหนื่อย ทำไมตึกมันไกลจัง ดีจังเลย มีของกินด้วย มีฟู้ดทรัค อันนี้คือโฟกัสของกินเจอแล้วนะคะ
อ๋อเดี๋ยวไม่ได้แต่งหน้า
พาว เธอรู้ไหมว่าเธอเปลี่ยนไปมากเลยอะ เออ เปลี่ยนไปคนละคนแล้วแพลวอะ
พี่แพลไม่ได้มาพี่แพลแบบท้องเสีย
อ๋อ ติดไม่สบายใช่ไหม สวยขึ้นนะ เธอน่ะ
แต่ไม่ได้แต่งหน้ามา
เดี๋ยวเอารูป before มาดู มันขานนท์เปลี่ยนไปเยอะนะคะ before after <laughs> อันนี้คือรุ่นพี่รุ่นน้องกันนะ คือพี่ปอน อันนี้ก็จำไม่ได้ละ นี่ก็จำคนนี้ไม่ได้
ไม่ได้เลย
เดิน มาถึงคือไหว้พาวก่อนเลย คนแรกพาวกับนนท์ โอ้โห โอ้โห หล่อค่ะ
ใครวะเนี่ย
<laughs> เขาถามว่าใคร นี่ จบแล้ว อันนี้พ่อปาล์มนะคะ ตอนนี้กำลังหิวน้ำซื้อมะพร้าวอยู่ อากาศมันร้อนก็กินน้ำแตงโมก่อน น้องชายสุดหล่อ อันนี้แพรว อันนี้นนท์ อันนี้พี่ชายค่ะโซ่และอันนี้น้องพี่ปอน เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันนะคะ
สีสมานนะพี่โจ
เกียรตินิยมระดับ2ไม่ธรรมดานะคะคนนี้ เรียนเก่งมาตั้งแต่สมัยเด็กๆ เดี๋ยวจะไปหา location ถ่ายกันนะคะ ก็ให้พี่ชายแบกไป น่ะ
ผมรับไปแล้วครับ
เพื่อนปาล์มนะคะ
โทรศัพท์เดี๋ยว ฝากด้วยนะครับ
ปาล์มเราดาวเด่นนะคะคือมีแต่คนขอถ่ายรูป ดูสิค่ะมีคนจอดขอถ่ายรูปกันเต็มเลย เห็นไหมเห็นไหมดังเห็นไหมเชื่อไหม เป็นลูกรักของหลายๆคน นี่ผมขอถ่ายรูปหน่อย นี่
อย่าเพิ่งพาน้อง
อ๋อ
พาเข้ามาเร็ว
ไป
ขอแป๊บเดียว
อันนี้รุ่นพี่รุ่นน้องนะคะ อยู่กันมาตั้งแต่เบเบล
บอกแล้วถ่ายก่อน
วิดีโอ มีแต่คนรัก ยิ้ม
เอาละค่ะถ่ายด้วยกันได้ค่ะ
<laughs>
หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวตอนเย็นก็จะไปกินเลี้ยงกันอีกค่ะ เพื่อเฉลิมฉลอง บัณฑิตป้ายใหม่ป้ายแดงนะคะ เกียรตินิยมอันดับ2น้องปาล์ม ตอนนี้เราก็อยู่ในร้านอาหารกันแล้วนะคะ วิวสวยมากเลย ดูสิร้านวิวสวยมากเลย เหมือนเจอคนรู้จักด้วยเนาะแต่ไม่กล้าเข้าไปดู ใช่หมออันหรือเปล่า
ใช่หมออันเลย
เนาะ นี่นะคะก็มากินเฉลิมฉลองให้กับบัณฑิตคนนั้นน่ะ คนนั้นน่ะ แล้วก็มีญาติมากันเต็มเลย ก็คือทั้งแถบอิ่มเอม มาอีกพี่อันอันนี้คือพี่ชายของพ่อมากับลูกสาว อ้าว แล้วลูกชายไปไหนแล้ว ลูกชาย
เลยยินว่าอะไรไม่ว่าง
เออ น่าจะไม่ว่าง นั่งตัวนี้ด้วยกัน ตอนนี้เริ่มอิ่มแล้ว น้องนนท์ และอานุย อันนี้คือเรากินอิ่มกันแล้ว <laughs> ไม่ไหวแล้ว นะคะเป็นรวมญาติ
เย็นเหมือนให้เขามาติดไอ้ไฟเนี่ย
ติ๊กตอกติ๊กตอก
หน้าสดจัดเลย
คืนนี้ช่างสวยงามจริงๆ นะคะโอ้โหจำแจ้ไม่ได้ อันนี้รวมรูปนะคะเพราะญาติเยอะมาก ต้องทยอยถ่ายก็คือตลอดสายเลย รอกันค่ะ เพราะว่าคุณหมอ
น้อยๆ แต่ว่า
เราก็ถ่ายรูปกันเสร็จแล้วนะคะ วันนี้มีความสุขมาก บัณฑิตของเราคือยังมีคนต่อแถวถ่ายรูปไม่หยุดเลย